เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองชิมไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดกัน ดูว่าจะมีความอร่อยกลมกล่อมขนาดไหน กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวจะชิมค่ะ เพื่อนๆ ได้รสชาติที่ละมุนลิ้นอ่ะ มันไม่ได้บาดคอนะ สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ วันนี้นะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์มะม่วงหาวมะนาวโหนะ ตัวนี้นะคะ เอฟ ซี ส่งมาให้ป้าหมูนะ ป้าหมูก็ล้างทำความสะอาดแกะเม็ดให้เรียบร้อยนะคะ แช่เกลือนะคะ เพื่อที่จะเอายางจากมะม่วงหาวออกให้หมดนะ เราก็นำไปใส่ในช่องฟิตไว้นะคะ เวลาที่เราจะนำมาใช้งานเราก็ดึงออกมาทีละถุงนะคะ เพื่อนๆมันจะได้สะดวกแก่การใช้งานนะ แล้วเราก็จะมีมะม่วงหาวใช้ตลอดปีด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาที่หน้ามะม่วงหาวออกนะ มันก็จะออกพร้อมกันนะคะ หนึ่งปีเขาจะออกหนึ่งครั้ง เวลาออกเขาก็จะออกพร้อมกันเป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าเราไม่รู้จักวิธีการ ทำความสะอาดแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้งานนานๆนะเพื่อนๆมันก็จะเน่าทิ้งนะ เอฟ ซี ส่งมาให้ป้าหมูเป็นลังเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะ ป้าหมูก็ ทำความสะอาดเตรียมพร้อมเพื่อใช้งานนะคะ วันนี้เราจะมาสอนการทำไวน์มะม่วงหาวนะ ป้าหมูก็จะพยายามทำไวน์นะคะ โดยการใช้วัตถุดิบเนี่ยให้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ ขั้นตอนการเตรียมมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะทำให้ดูนะ เติมน้ำสะอาดลงไปในชามเลยนะคะ ป้าหมูจะเติมเกลือนะคะ ลงไปเล็กน้อยนะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะป้าหมูจะหั่น มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้นะคะ ลงไปแช่ในน้ำเกลือนะ นี่นะคะ แล้วแช่ลงไปในน้ำเกลือนะคะ ประมาณสิบนาทีมาดูกันนะ เราก็แช่มะม่วงหาวมะนาวโหในน้ำเกลือครบสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะเม็ดออกนะ นี่นะคะ แกะเม็ดหลุดง่ายเลยนะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไว้สิบนาทีนะคะ เห็นไหม ใช้ปลายช้อนหรือว่าช้อนส้อมก็ได้นะคะ แคะเม็ดออกง่ายๆเลยนะ เพราะว่า ตัวเกลือนะคะเขาก็จะบีบรัดมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ เม็ดเขาก็สลดลงนะ เราก็แคะออกง่ายๆเลยนะ นี่นะคะป้าหมูก็แกะเม็ดออกเรียบร้อยหมดทุกลูกแล้วนะ แล้วก็นำไปล้างในน้ำสะอาดนะคะ ประมาณสามน้ำนะคะ เราใช้น้ำหนึ่งลิตรเทลงหม้อต้มได้เลยนะ เปิดเตาค่ะ มะม่วงหาวที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ เทลงไปได้เลย อันนี้ประมาณล้างทำความสะอาดแล้วนะเพื่อนๆ ประมาณหกร้อยห้าสิบกรัมนะ เทลงไปเลย เราไม่ใส่เยอะมากนะ ไม่งั้นมันจะเปรี้ยวมากจนกินไม่ได้นะคะ เนี่ย อันนี้ก็เพื่อนๆทำความสะอาดแล้วชั่งเลยหกร้อยกรัมนะ จะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะ อันนี้เราจะใช้น้ำตาลทรายขาวหนึ่งกิโลนะ เพราะว่าเราอยากจะได้สีไวน์ที่สวยๆใสๆนะ เราเทน้ำตาลทรายลงไปเพื่อนๆรีบคนเลยนะ ไม่งั้นมันติดก้นหม้อนะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้วนะ ป้าหมูจะเบาไฟค่ะ เราจะ ต้มโดยการใช้ไฟเบานะคะ ยี่สิบ นาทีนะ เดี๋ยวต้มครบ ยี่สิบ นาทีมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราต้มมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ครบ ยี่สิบ นาทีนะ แล้วเราก็จะได้ความเข้มข้นของน้ำของมะม่วงหาวอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ หมูก็จะตักเอาเนื้อออกไปไว้กวนแยมนะคะ มันจะได้ใช้ประโยชน์ได้สองต่อเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตร แยมมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ ป้าหมูก็ทำคลิปสอนไว้ให้ในช่องป้าหมูพาทำแล้วนะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนะ ทักไลน์มานะคะ ป้าหมูจะส่งให้ส่วนตัวได้เลยนะคะ สูตรแยมมะม่วงหาวนะ เราจะตักเนื้อออกก่อนเลยค่ะ มะม่วงหาวหนึ่งกิโลเนี่ยทำแยมได้เป็นกะละมังเลยนะเพื่อนๆ มันอร่อยด้วยนะ อย่าอย่าหมักกากลงไปนะคะ เสียดายนะ ผลไม้บางชนิดก็ต้องหมักพร้อมกากนะคะ มันถึงจะได้ประโยชน์นะ แต่บางชนิดเราต้มเอาความเข้มข้นแล้วเนี่ย เนื้อเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้นะคะ หลังจากที่เราตักเนื้อมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกนะคะ ป้าหมูก็จะเติมไซรัปกลิ่นสละของซันนี่บอยนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันให้รสที่เข้ากันดีกับมะม่วงหาวเลยนะคะ ตัวนี้ป้าหมูเลือกใช้ตัวนี้นะ เป็นไซรัปเข้มข้นกลิ่นสละนะคะ ของซันนี่บอยเนี่ยมันหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปมีขายนะคะ ราคาก็ค่อนข้างถูกนะ ขวดหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แต่ว่าสภาพเทียบเท่าไซรัปราคาแพงเลยนะ ป้าหมูไม่ได้สปอนเซอร์จากซันนี่บอยนะคะ แต่ว่าใช้ดีป้าหมูก็นำมาบอกต่อเพื่อนสมาชิกให้ได้ใช้ตามนะ ถ้าบริษัทซันนี่บอยนะคะ เห็นคลิปป้าหมูที่นำผลิตภัณฑ์ของท่านมาใช้บ่อยครั้งนะ อยากจะติดต่อเป็นสปอนเซอร์ให้ป้าหมูนะคะ ก็ยินดีอย่างยิ่งนะ ป้าหมูก็แปะลิงก์ไลน์แล้วก็ Facebook ช่องทางโซเชียลต่างๆนะคะ ใต้คลิปนี้ให้แล้วนะคะ เราจะใช้ที่หนึ่งขวดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะหอมนะ หลังจากที่เราเทไซรัปเข้มข้นหนึ่งขวดนะคะ เราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะ ป้าหมูใช้เป็นน้ำดื่มนะคะ สี่ลิตรเทลงไปเลย เราใช้น้ำดื่มหรือว่าน้ำบรรจุขวดนะคะ หรือว่าน้ำกรองนะ ถ้าใครใช้น้ำประปาเพื่อนๆเอาไปต้มก่อนนะ เราเติมไปสี่ลิตรเลยนะคะ เราเทส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยนะคะก็คนให้มันเข้ากันก่อนนะ เราจะเทน้ำมะม่วงหาวเนี่ยลงถังหมักก่อนนะ ป้าหมูก็เทน้ำมะม่วงหาวลงถังหมักเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครทำตามสูตรป้าหมูนะถังหกลิตรเนี่ยมันจะใส่ไม่พอนะคะมันจะต้องใช้ถังที่ เจ็ดแปด ลิตรนะเราก็แบ่งใส่ขวดน้ำอัดลมนะคะ เราก็สามารถแบ่งใส่ขวดน้ำอัดลมแบบนี้ได้นะเราก็จะแบ่งออกมาเป็นสองขวดนะคะ เพราะว่าถังเดียวมันไม่พอนะเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปซื้อถังใหญ่นะ นี่นะคะนี่คือลูกเกดนะยีสต์จากธรรมชาติที่เราจะใช้วันนี้ก็คือลูกเกดนะคะเพื่อนๆป้าหมูใช้ลูกเกดดำห้าสิบกรัมนะ เราใส่ลงไปในถังได้เลยค่ะ ใส่ลงไปตรงๆแบบนี้ได้เลยนะ ใครที่อยากให้ยีสต์ทำงานไวๆเพื่อนๆเอาลูกเกดไปสับก่อนก็ได้นะ แต่ว่าใส่เป็นลูกแบบนี้มันก็ทำงานได้เหมือนกันนะ หลังจากที่เราใส่ลูกเกดลงไปนะปิดฝาได้เลยค่ะ เราจะไม่ปิดสนิทแบบนี้นะคะ คลายฝาเกลียวออกนะคะให้เขาขยับได้แบบนี้นะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆปิดสนิทนะขวดมันจะบวมแล้วมันอาจจะแตกได้นะ ติดสติกเกอร์ไว้นะคะเราจะได้รู้ว่าเราทำไวน์อะไรนะไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดนะคะป้าหมูหมักวันที่หนึ่งเดือนสิบนะเราจะนับไปสองสัปดาห์นะคะ เดี๋ยวครบสองสัปดาห์นะป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะว่าไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดหรือว่าหมักยีสต์ธรรมชาตินะมันจะได้รสชาติของแอลกอฮอล์ที่มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดนะคะเพื่อนๆตัวนี้เราไม่ใช้ยีสต์สังเคราะห์เลยนะเราใช้ยีสต์จากธรรมชาตินะคะเพื่อนๆเราใช้ยีสต์จากธรรมชาตินะคะก็คือการหมักด้วยลูกเกดนะป้าหมูหมักตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเดือนสิบนะใช้เวลาในการหมักทั้งสิ้นยี่สิบวันตอนนี้ยีสต์ยังทำงานอยู่นะเพื่อนๆนะเนี่ย สังเกตดูเพื่อนๆดู ยีสต์ยังทำงานอยู่เห็นไหมคะยังเป็นพายน้ำอยู่เลย แต่ว่าเราชอบในรสชาติแล้วนะคะเราก็จะกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์เลยนะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยค่ะ กากแบบนี้เราจะไม่ใช้นะคะทิ้งได้เลยนะ เห็นก้นถังไหม ก้นถังมันเป็นซากยีสต์นะคะซากยีสต์ที่มันตายแล้วหมดอายุแล้วเนี่ยมันจะตกตะกอนนอนก้นแบบนี้นะคะอันนี้เราไม่เทลงไปนะมันจะทำให้ไวน์ของเราเสียรสชาตินะ อือหือเพื่อนๆคะ ไวน์มะม่วงหาว หมักด้วยยีสต์ธรรมชาตินะป้าหมูหมักถึงยี่สิบวันนะไม่มีความขมความเฝื่อนอะไรเลยวันนี้ป้าหมูจะไม่เติมน้ำตาลทรายเพิ่มนะ ได้รสชาติที่หวานละมุนเพื่อนๆอร่อยมากเลยแอลกอฮอล์ไม่ได้สูงมากแอลกอฮอล์มันจะไม่สูงเท่ายีสต์สังเคราะห์นะเพื่อนๆนะ แต่ว่าได้รสชาติที่นุ่มละมุนเพื่อนๆนะใครที่ชอบไวน์แบบรสผู้ดีผู้ดีแบบละมุนละมุนอ่ะดื่มเพลินๆคุยกันไปดื่มจิบไวน์ไปเนี่ย สามารถหมักด้วยยีสต์ธรรมชาติได้นะคะเดี๋ยวเราจะน็อกยีสต์ที่อุณหภูมิสี่สิบองศาได้เลยเปิดเตาค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำตาลทรายหรือไม่ต้องเติมไซรัปเพิ่มแล้วนะคะเพราะว่าได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อม แต่ว่าถ้าของใครเปิดมาแล้วชิมมีรสชาติที่เฟื่อนหรือว่าขมสามารถเติมน้ำตาลทรายขาวได้นะคะ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมเท่านั้นนะห้ามเติมเยอะไปกว่านี้นะคะเราไม่อยากให้ไวน์ของเรามีรสชาติที่หวานนำนะ นี่นะคะตอนนี้ป้าหมูวัดได้ที่ สามสิบเก้าจุดสาม องศาเพื่อนๆ นี่นะคะตอนนี้ป้าหมูวัดอุณหภูมิได้ที่สี่สิบองศาเพื่อนๆปิดเตาได้เลยจ้า นี่นะคะตอนนี้ป้าหมูก็ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราน็อกยีสต์เสร็จนะคะเพื่อนๆจะต้องยกหม้อไวน์ออกจากเตาแก๊สทันทีนะ เพื่อไม่ให้อุณหภูมิมันสูงขึ้นกว่าที่เราต้องการเพราะว่าความร้อนในเตามันจะยังคงเหลืออยู่นะคะถ้าเราคาหม้อในเตาไว้อุณหภูมิมันจะสูงขึ้นแอลกอฮอล์มันจะระเหยหมดนะเพราะฉะนั้นยกออกจากเตาทันที และพักให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องนะคะพอไวน์เป็นอุณหภูมิห้องแล้วป้าหมูจะมาอัปเดตในขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักจนไวน์มะม่วงหาวเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะเดี๋ยวเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กรองน้ำใส่ถังเรียบร้อยแล้วนะคะป้าหมูจะสอนวิธีการใส่โพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะ นี่นะคะใครที่ซื้อสาร เค เอ็ม เอส นะคะหรือว่าสารคงสภาพจากป้าหมูไปนะก็จะได้ช้อนไปด้วยนะคะ ป้าหมูจะสอนการเติมสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์โดยการใช้ช้อนนี้นะ เราจะเติมลงไปในถังนะคะ ใช้สองช้อนนะเพื่อนๆนะ เราตักพูนๆได้เลยนะคะนี่นะสองช้อนใส่ลงไปเลย นี่นะคะ สองช้อน ใส่ สาร เค เอ็ม เอส เสร็จเพื่อนๆปิดฝาให้สนิทได้เลยนะ ตอนนี้เราปิดฝาถังสนิทเรียบร้อยแล้วนะคะสติกเกอร์เราก็ติดคืนเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวบ่มไปประมาณสองวันนะคะเพื่อนๆมาบีบถังดูนะถ้าถังบีบลงแบบนี้ก็ปล่อยได้ปกติเลยนะแต่ถ้ากดลงแล้วถังมันแข็งถังบวมกดไม่ลงเพื่อนๆคลายฝาถังเล็กน้อยก็บ่มต่อได้เลยนะคะป้าหมูจะบ่มในอุณหภูมิห้องประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า ไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดเนี่ย ไวน์ของเราสีจะสวยน้ำจะใสขึ้นมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวป้าหมูกลับมาอัปเดตค่ะ เพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดนะคะ ป้าหมูบ่ม เค เอ็ม เอส ไปเพียงแค่สองวันเพื่อนๆดูนะ น้ำมันตกตะกอนเห็นไหมคะ มันเริ่มใสขึ้นเพื่อนๆดูมันแยกชั้นเห็นไหม ด้านบนเนี่ยที่เรามองเห็นเนี่ยมันจะเริ่มใสละ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นตะกอนเห็นไหมคะ เนี่ยเพียงแค่สองวันนะป้าหมูก็เอามาให้เพื่อนๆดูเลย เพราะว่าเราใส่ตัวสารโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์เข้าไปนะคะ มันเข้าไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันจะทำให้ไวน์ของเราอ่ะใสมากขึ้น หมายความว่าพวกตะกอนอะไรต่างๆอ่ะเพื่อนๆมันจะตกลงไปด้านล่างนะคะ เร็วขึ้นนะ แล้วป้าหมูก็จะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวด โดยการเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะ สารตัวนี้มันเป็นสารฆ่ายีสต์โดยตรงเพื่อนๆ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้เก็บไวน์ลงขวดเนี่ยและบ่มในระยะยาวหรือว่าเก็บไว้ในระยะยาวไปเลยเพื่อนๆ เก็บไปเลยห้าเดือนหกเดือนหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ในขวดเนี่ย จนกว่ามันจะตกตะกอนนอนก้นแล้วเพื่อนๆก็ค่อยเทไวน์ที่เป็นน้ำใสๆอ่ะออกมาใส่ขวดอื่นนะคะ เราจะเทไวน์ลงขวดใช่ไหมคะ เราก็จะเติมสารโพแทสเซียมซอร์เบตนะ เพื่อนๆซื้อกับป้าหมูไป จะเป็นลักษณะเม็ดแท่งๆแบบนี้นะคะ จะได้ช้อนตวงไปด้วยเพื่อนๆ เนี่ยป้าหมูให้ใช้ช้อนแบบนี้ เพราะว่าเวลาป้าหมูสอนป้าหมูใช้สอนด้วยช้อนนี้นะคะ เราจะเติมเพียงแค่หนึ่งช้อน ขวด สามร้อยถึงห้าร้อยมิลลิลิตร เราจะเติมเพียงแค่หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเต็มๆแบบนี้เลย เติมลงไปในขวดเลย เห็นไหมคะ เนี่ยโพแทสเซียมซอร์เบตมันจะลงไปนอนก้นขวดแบบนี้ ขวดแบบนี้ อันนี้ขวดเหล้าไทยนะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถึง หนึ่งพันมิลลิลิตร เพื่อนๆใช้สองช้อนนะคะ ใช้ช้อนสีน้ำเงินน่ะ ใส่ซอร์เบตสองช้อน อันนี้ เราก็จะมาเติมไวน์ลงไปในขวดนี้เลย เพื่อนๆดูว่ามันใสขนาดไหน พอเราใส่โพแทสเซียมซอร์เบตลงไปนะเพื่อนๆเติมไวน์เสร็จเรียบร้อยปิดฝาให้สนิทได้เลยนะคะ ตั้งในอุณหภูมิห้องเลยค่ะ เราจะตั้งไปเลยจนกว่าไวน์ของเราจะใสขึ้น นี่นะคะ ปิดฝาให้สนิทแบบนี้ตั้งไว้เลย ตั้งแบบนี้นะคะเนี่ยป้าหมูตั้งในชั้นเรียงไว้เลย ก็มองจนกว่าว่าไวน์จะใสแบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหมคะ ถ้าเราเทใหม่ๆมันก็จะยังขุ่นๆนะ ถ้าไม่มีตัวเปรียบเทียบเราก็จะมองไม่รู้ว่ามันจะใสขนาดไหน ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มหรือสีอ่อนนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ไวน์มะม่วงมหาชนกเห็นไหมคะ เขาก็จะได้สีเหลืองเพื่อนๆเห็นไหม มันก็จะมีความใสขึ้น เห็นไหมคะ ด้านล่างนี่คือจะมีตะกอนเล็กๆนะ เราเทเปลี่ยนขวดไปมันก็จะใสไปเลยนะคะ เนี่ย อันนี้ไวน์มาพูดเพื่อนๆดูนะ สีเขาจะเป็นออกสีน้ำตาลแต่มันมีความใสเห็นไหมคะ มันมีความใสเนี่ย ด้านล่างนี่คือตกตะกอนนอนก้นนะคะ เราก็จะ ใส่ซอเบตลงไปเพื่อนๆ ตั้งไปเลย ตั้งยาวๆ ตั้ง ห้าหก เดือนลืมไปเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเกิดความใสขึ้นเอง ตัวนี้เป็นไวน์มะม่วงหาวหมักลูกเกดที่เราเทไปนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราน็อกยีสต์นะ บ่มได้แค่สองคืนนะเพื่อนๆมันยังใสได้ขนาดนี้ ตัวนี้เราเพิ่งผ่านการบ่มมาเพียงแค่สองคืนนะเพื่อนๆดูว่ามันใสได้เท่านี้แล้วนะ ถ้าเราบ่มไปสักสัปดาห์หนึ่งหรือว่าเดือนหนึ่งเนี่ย มันจะใสกิ๊กเลยค่ะ สีมันจะคงสีแบบนี้แหละเพื่อนๆ แต่มันจะมีความใสนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมรสชาติเพื่อนๆนะ โอ้นี่กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดู กลิ่นหอมมากเลย เดี๋ยวจะชิมค่ะ เพื่อนๆได้รสชาติที่ละมุนลิ้นอ่ะ มันไม่ได้บาดคอนะ รสชาติมันไม่ได้แหลมบาดคอเพื่อนๆร้อนเผาคอนะแต่ได้รสที่ละมุนลิ้น คำว่ารสที่ละมุนลิ้นคืออะไรคือมีแอลกอฮอล์ค่ะแต่ไม่ได้รุนแรง ไม่ได้รุนแรงเหมือนสี่สิบดีกรีที่ดื่มลงไปแล้วมันลวกคอไม่ใช่ เราได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีความ ละมุนลิ้นนะมันได้ความหอมกลมกล่อมของ มะม่วงหาวเนี่ย นะรสชาติของมะม่วงหาวมันก็จะมีอมหวานอมเปรี้ยวนะ แล้วก็ความละมุนของลูกเกดอะที่เราเอามาหมักแทนยีสต์สังเคราะห์ มันมีความนุ่มเพื่อนๆมันมีความนุ่มสูตรยีสต์ธรรมชาตินะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบความความร้อนที่รุนแรงอ่ะไม่ได้ชอบแอลที่รุนแรงแบบแหลมปี๊ดอ่ะ ใครที่หมักสูตรของป้าหมูนะคะที่ใช้ยีสต์ธรรมชาตินะ มันจะได้รสที่ soft ค่ะมันได้รสที่ soft แต่มีแอลกอฮอล์นะมันได้ความนุ่มนวลนะเหมาะสำหรับคนที่อยากเมาแบบผู้ดีอ่ะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะเพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ